สวัสดีครับเกิร์ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ reaction กับคลิป Five Nights at Freddy Movie Game in Real Time Gameplay Trailer ครับผมนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า Five Nights at Freddy Movie Game in Real Time มันคืออะไรครับผมนะ แต่พอผมไปหาข้อมูลมาผมก็รู้สึกสนใจกับโปรเจกต์นี้ค่อนข้างมากครับผมนะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงหรือมีอะไรเดี๋ยวผมค่อยบอกกันหลังจากที่ผม reaction กันแล้วกันผมนะ ก่อนอื่นเราไป reaction คลิปนี้กันก่อนเผื่อหลายท่านที่ยังไม่รู้ว่านี่คืออะไร จะได้ดูแล้วก็คึกไปตามๆกันครับผมนะ อ่ะโอเคมาดูกัน แต่ม render cutscene ว้าร้าน freddy สุดสมจริงมาอีกแล้วผมนะ Five Nights at Freddy Movie Game Trailer Start Now โอ้ตัวอย่างเริ่ม ได้ ดูครับผมนะว้ากล้องอะไร เออ Real Time Studio ว้ากล้องแบบแปลกๆผมนะ มีหกอัน แล้วก็มีหุ่นเดินในกล้องแล้วดูกราฟิกอะไรครับผมนะอย่างหรูแล้วนี่ไอ้ปุ่มอะไรเยอะวะเนี่ย <laughs> ตายหาแล้ว ดูจะรอดไหมเนี่ยเห็นปุ่มแล้ว แล้วดูมันเดินในกล้อง <laughs> โอ้โอ้โอ้จะเอา โอ้ มีภาพแบบ วี เอช เอส tape ด้วยครับผมเนี่ย ว้าววิ่งกัน Can you survive คุณจะรอดได้ไหม Five Nights โอเค โอ้ Set in Five Nights in Real Time Universe Wait what เอ้ยเดี๋ยว นั่นมันยูทูบเบอร์ freddy ชื่อดัง เออใครจะเป็นคน testing bug หมายความยังไง โอ้ คืออะไร Five Nights at Freddy in Real Time อู้ ในเดือนธันวานี้ครับผมนะโอ้ Full game release ในเดือนธันวานี้ก็คือจะเล่นกันในเดือนนี้ครับผมนะ โอเค Real Time Studio Five Nights at Freddy Movie Game อ่ะอ่านไม่ทันไปไวจังวะ เออ เรียบร้อยครับผมนะ โอเค ก็เฉลยครับผมนะ ว่านี่คือตัวอย่าง trailer ของแฟนเกมใหม่ของ Five Nights at Freddy ครับผมนะ ซึ่งที่ทุกท่านเห็นในตัวอย่างก็น่าจะพอเดาได้ว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในแฟนเกมที่ดีที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาก็ว่าได้ครับผมนะ โดยเอาจริงๆผมก็งงนะว่าเอ๊ะทำไมมันแลดูมีไอ้นู่นไอ้นี่เยอะเหลือเกิน ไม่ใช่ครับผมนะ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่าง trailer ของแฟนเกมถึง สอง ซีรีส์ด้วยกันนะผมนะ นั่นก็คือ Five Nights at Freddy Movie Game แล้วก็ Five Nights at Freddy in Real Time สองอันนี้เป็นคนละเกมกันนะ เออ ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะมันทำไมมัน ต่างๆแปลกๆแต่ว่าไม่ครับผมนะมันเป็นตัวอย่างของสองเกมแยกกันมาโดยที่ตอนสุดท้ายเราก็ได้เห็นกันแล้วผมนะว่า Five Nights in Real Time จะมาใน December ครับผมนะ ส่วน Five Nights Movie Game จะมาในปี สองพันยี่สิบห้า ผมนะ Five Nights Movie Game คืออะไร Five Nights Movie Game ก็คือเกมจากหนัง Five Nights ครับผมนะเรามี Five Nights เวอร์ชันหนังใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่เคยมีเกมจากหนังนั้นครับผมนะเพราะว่าหนัง Five Nights มันก็ไม่ค่อยเหมือนเกมใช่ไหมแต่นี่คือคนนี้คนที่จะสร้างแฟนเกมนี้เขาสร้างเกมจากเวอร์ชั่นหนังอันนั้นครับผมนะนั่นคือความหมายของ Five Nights Movie Game มันก็เลยน่าสนใจผมนะมันก็ไม่เหมือนกันไงแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นตอนแรกของ trailer ผมนะว่านี่คือ สถานที่และฉากในหนังของ Five Nights Movie นั่นเองครับผมนะเออจำเวทีจำไอ้พวกนี้ได้ไหม กราฟิกสวยมากแล้วนี่ก็เป็นโต๊ะแล้วก็กล้องจากในหนังนั้นนั่นเองครับผมได้ แน่นอนว่าการเล่นการรับมือจะเปลี่ยนไปครับผมนะ เกม Five Nights เวอร์ชันจากหนังครับผมนะเออวันนี้น่าสนใจนะเออทำเล่นไปแล้วดูกราฟิกอะไรนี่โหเห็นหุ่นอะไรขยับอะไรนี่ ผมว่ามันต้องมันแน่นอนครับผมนะนี่ผมก็เลยรู้สึกสนใจ เลยเอามาแบ่งปันนะผมนะแล้วก็น่าจะรอเล่นกันได้เลยอันเนี้ย ประเด็นคืออันเนี้ยไม่รู้คืออะไรครับผมนะแต่ว่ามันเยอะมากเลยปุ่ม สามสี่ห้า รวมแล้วสิบหกปุ่มด้วยกันจาก ต่างที่กันไป เราต้องมาทำตุต้องมานั่งจำแค่จำที่ให้หมดนี้ก็คงจำไม่ค่อยได้แล้วมั้งเนี่ย <laughs> น่ากลัวตรงเห็นปุ่มนี้แล้วน่ากลัวอยู่ผมนะเพราะว่าโอ้โหแม่งเยอะไปไหม <laughs> ปุ่ม แต่ว่าการเล่นน่าสนใจผมนะเออกล้องมันก็มีเลขแปดเลขหนึ่งมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แต่ละกล้องด้วยปะไหนรู้สึก เออแล้วก็มีฉาก วี เอช เอส น่าสนใจครับผมนะ โอ้ มีฟ็อกซี่มีอะไรแล้วเหมือนกับว่าทั้งสองเกมนี้ก็เจ้าเดียวกันนะที่ทำคือเขาทำแล้วเขาจะปล่อยทีเดียว เออเกือบพร้อมกันไหมอันนี้ เดือนธันวาแล้วก็ปีหน้าครับผมนะ คือแบบผมไม่รู้เจ้านี้เข้ามาจากไหน Real Time Studio แต่เขาโผล่มาปุ๊บเขาเปิด trailer สองตัวอย่างเกมที่น่าสนใจในครั้งเดียวผมนะ เขาบอกว่าเซตใน Five Nights in Real Time Universe ก็คือสองเกมนี้มันจะมีในเรื่องต่อกันอะไรประมาณนั้นปะ <laughs> อยู่ในจักรวาลเดียวกับ Five Nights in Real Time Five Nights Movie Game ทีนี้ เราโฟกัสเรื่อง Five Nights Movie Game มาเยอะแล้วแต่ว่า Five Nights in Real Time ในตัวอย่างนี้แล้วก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังทุกท่านรู้ชื่อเขาผมก็รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าในตัวอย่างนี้ไม่ค่อยจะมีตัวอย่าง Five Nights in Real Time เลยเนาะเออ เดี๋ยวผมอาจจะออกไป search หาตัวอย่าง Five Nights in Real Time เพราะว่าไอ้ Five Nights in Real Time ที่จะออกมาไม่ออกแหละนี่ก็น่าสนใจผมอาจจะลองเล่นเหมือนกันนะผมนะแล้วผมก็ลองไป search ดูปรากฏว่าเหมือน Five Nights in Real Time เนี่ยเขาจะมีตัว demo ปล่อยมาเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วด้วยนะผมยังไม่เล่น ถ้าเกิดใครสนใจให้ผมลองเล่น Five Nights in Real Time เลยก็บอกผมได้นะ เออ เพราะว่ามันมีตัว demo มา เนี่ย Five Nights Freddy in Real Time มันมีตัว demo แล้วเออ เมื่อห้าเดือนที่แล้วผมสามารถมาลองโหลดเล่นได้เลย แต่ว่าตัวเต็มมันจะมาเดือนธันวานี้แล้วอาจจะรอเล่นตัวเต็มเลยก็ได้มั้งเอออ่ะมาดูกันตัวอย่างนี้
Now, that might sound bad, I know.
Damn
But there's
แต่มันก็ยังชื่อว่า Five Nights Movie in Real Time นะ แต่นี่น่าจะเป็นเน้น in Real Time มากกว่า Movie เฮียผมนะเออมุมกล้องแม่งมุมเดิมเลยผมนะ ผ้าม่านก็มุมเดิมทุกอย่างคล้ายๆมุมเดิม แต่ว่า แน่นอนว่าตัวโมเดลมันเปลี่ยนไป อืม พวกคุณไม่เคยเห็นมันจริงๆ เยอะมันขยับก็ผมนะใช่เว้ยมันดูมันเดิน in real time เย้อู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อืม ตอนที่มัน โอ้ ตอนที่มันสมจริงเกิน เออ โอ้ แดมมันกัดหัวผมนะใช่ โอ้ เอ็งก็มาเขาแล้วเหรอ นี่มันภาคแรกไม่ใช่เหรอ Five Nights at Freddy Movie Game ตอนนี้กำลังทำอยู่ อืม อันนี้คือตอนที่เขาปล่อยมานี่เป็นบอกว่า Movie กำลังทำอยู่ แต่นี่คือแบบ in real time ครับผมนะ นี่คือตัวอย่าง in real time ที่มีให้ดู มันก็จะเป็น Freddy ภาคหนึ่ง แต่ว่าเวลาเราดูกล้องดูอะไรมันขยับตัวได้ครับผมนะ แล้วมันก็จะเดินเดินเดินไปอะไรแบบนี้ผมนะ มันจะทำให้เกิดความหลอนขึ้นมามากขึ้นอะไรแบบนี้ เออ ก็ถือว่าน่าสนใจครับผมนะ ทั้งสองเกมสองโปรเจกต์ที่ค่ายนี้เขาจะปล่อยมา Real Time Studio ส่วนตัวถ้าให้เทียบสองเกมนี้ที่กำลังจะมานี่ผมค่อนข้างสนใจ Five Nights Movie มากกว่านะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงเมื่อทำตาม movie ใช่ไหม แล้วก็เกมจะเป็นแบบไหน มันเป็นเกมใหม่หมดครับผมนะ ไม่ได้อิงจากภาคเดิม แต่ว่า Real Time นี่ มันมีตัว demo แล้ว แล้วมันก็ค่อนข้างจะอิงจากภาคหนึ่งและส่วนใหญ่ไทยเดา ผมยังตกใจที่ Springtrap มันโผล่มาตอนท้าย มันจะมีเรื่อง Springtrap มาด้วยในภาคหนึ่งเลยแหละ เออ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นแฟนเกมที่น่าจับตามองในช่วงท้ายปีนี้ที่สุดครับผมนะ ด้วยอย่างที่ท่านเห็นกราฟิกนี่สุดยอดอยู่แล้วผมนะ แล้วก็คอนเซปต์อะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมก็จะรอเล่นเลยครับผมนะเออทุกท่านสนใจเกมไหนก็ทิ้งไว้ก่อนคอมเมนต์ล่างกันนะผมนะโอเคนั่นคือการ reaction Five Nights at Freddy's Movie Game in Real Time ครับผมนะใครชอบคลิปนี้อะไรแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานเผื่อใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะครับผมนะอยากให้ผม reaction คลิปไหนต่อก็ทิ้งไว้กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อน goodbye good night พิว
You guys could never get a game out! Never! It could never happen!
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight.
December release date!